กาลครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มร่างกำยำนามว่า Wolfgang ผู้มีความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียว คือการเป็นชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ เขาออกเดินทางเพื่อทำตามความฝันไปทั่วยุโรป จนกระทั่งมาถึงที่อเมริกาแห่งนี้ ที่ซึ่งความบึกบึนของเขาได้ไปเตะตาเจ้าของคณะละครสัตว์แห่งหนึ่งเข้า จนในที่สุด Wolfgang ก็ได้เข้ามาเป็นนักแสดงโชว์ดาวเด่นประจำขบวนคณะละครสัตว์ ในฐานะจอมพลัง ผู้มีพละกำลังอันน่าเหลือเชื่อ Wolfgang เริ่มมองหาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการยกระดับให้โชว์ของเขาดูน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งขึ้น เกินกว่าขีดจำกัดร่างกายจะรับไหว เขากลัวว่าลำพังแค่พละกำลังที่เขามี จะไม่เพียงพอที่จะทำให้ผู้ชมประทับใจได้ตลอดไป เขาจึงเริ่มใช้กลโกงเล็กๆน้อยๆบนเวที ที่ช่วยให้โชว์ของเขาดูน่าเหลือเชื่อมากขึ้นในทุกๆครั้ง จนถึงระดับที่น่าอัศจรรย์เกินกว่าจะเป็นไปได้ และในที่สุด ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ก็กลับทำให้ความลับทุกอย่างถูกเปิดเผยในชั่วข้ามคืน ทันทีที่รู้ว่าโดนหลอก ฝูงชนก็ต่างโห่ร้องและกร่นด่าด้วยความโกรธเกรี้ยว ความอับอายที่เกิดจากความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในโชว์นี้และโชว์ถัดๆมา ค่อยๆทำลายความมั่นใจในพละกำลังของเขาไปจนหมดสิ้น จนกระทั่งวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อขบวนคณะละครสัตว์เกิดไปจอดเสียบนทางรถไฟพอดี ทันทีที่ช้างละครสัตว์ถูกลากไปจากพื้นที่เกิดเหตุ รถไฟที่วิ่งผ่านมาก็พุ่งชนเข้าประสานงากับรถขบวนอย่างจัง เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นความโชคร้ายที่ส่งผลให้ผู้โดยสารจำนวนมากได้รับบาดเจ็บก็จริง แต่สำหรับ Wolfgang แล้ว กลับเป็นโอกาสที่ทำให้เขาได้สัมผัสถึงพลังอันไร้เทียมทานที่เขาทวินหามาทั้งชีวิต ขณะที่เขาพยายามเข้าไปช่วยเหลือชายที่นอนบาดเจ็บอยู่ใต้ซากรถไฟ ก็มีพลังงานปริศนามอบกำลังให้เขายกซากรถไฟออกไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่างที่เขาเองก็ไม่เชื่อตัวเองเลยด้วยซ้ำ ทันทีที่ Wolfgang ได้สัมผัสกับมัน ไม่ว่าแหล่งที่มาของพลังงานนั้นจะน่าสงสัยแค่ไหนก็ตาม เขาก็พร้อมที่จะแลกเพื่อให้ได้ครอบครอง ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอยู่กันในคลิปอัปเดตเกม Don't Starve Together กันอีกแล้วตามสัญญานะ กับอัปเดต Rework ตัวละคร Wolfgang นะคะ ที่หลายคนเนี่ยรอคอยลอยคอกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหาการ Rework ในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสียงแตกเป็นสองฝั่งเลยนะ คนที่ชอบเนี่ยจะเป็นแนวแบบเออชอบมากไปเลย ส่วนคนที่ไม่ชอบก็เข้าขั้นสาปแช่งกันเลยทีเดียวอ่ะ จริงๆแล้วผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็รู้ตัวตั้งแต่ก่อนปล่อยอัปเดตกันแล้วแหละว่า เออการเปลี่ยนแปลงที่ได้ตัดสินใจกันไปในครั้งนี้เนี่ยมันต้องมีคนไม่พอใจเยอะมากๆแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่า skill เด่นๆบางอย่างเนี่ยถูก nerf ลง แต่ก็ตามมาด้วยระบบใหม่ๆที่น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่จะน่าสนใจขนาดไหนก็ตามมาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เหมือนกันในเกือบทุกอัปเดตนะคะ คือผู้พัฒนาเนี่ยก็มีการเพิ่ม skin ตัวละครใหม่ๆเข้ามา แล้วก็แน่นอนว่าต้องมี skin ใหม่ของตัวละครเจ้าของอัปเดตด้วยอยู่แล้วสำหรับสายเปย์ก็ไม่ต้องรอลุ้นเปิดกล่องนะคะ ก็สามารถเข้าร้านค้าในเกมไปเลือกซื้อกันได้เลย ประกอบด้วยกล่อง Wolfgang Deluxe Wardrobe นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่บรรจุ skin Wolfgang ห้า เซต รวมถึง skin เซตใหม่ล่าสุดอย่าง The Incredible Strongman กล่อง Muscle Bound Chest ราคา แปดสิบห้า บาท ที่บรรจุ skin ไอเทมทีมตัวละคร Wolfgang สี่ ชิ้น และกล่อง The Merrymaker Survivor Chest Part ทู ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ที่บรรจุ skin เซต Merrymaker ของ หก ตัวละคร ส่วนกิจกรรม Streaming Drops ประจำอัปเดตนี้เนี่ยก็แจกเป็น skin บ้านกระต่ายธีมคริสต์มาส Topsy Turvy Treehouse ต้อนรับอีเวนต์ Winter's Feast สำหรับคนที่รับชมหรือสตรีมเกม Don't Starve Don't Starve Together ครบ สามสิบ นาที รับฟรีไอคอน Topsy Turvy Treehouse รับชมหรือสตรีมเกมครบ สอง ชั่วโมง รับฟรีภาพพื้นหลังตัวละคร Topsy Turvy Treehouse และรับชมหรือสตรีมเกมครบ หก ชั่วโมง รับฟรี skin บ้านกระต่าย Topsy Turvy Treehouse สำหรับใครที่ยังไม่ดูวิธีการเชื่อม ไอ ดี Twitch กับ ไอ ดี Clay นะคะ เพื่อรับ skin ฟรีก็สามารถคลิกลิงก์มุมขวาบนเข้าไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะคือ Event Winter's Feast ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ยังคงเป็นกิจกรรมเดิมๆเหมือนกับปีที่ผ่านๆมานะคะ เพราะว่ามันคาบเกี่ยวกับเออช่วงอัปเดต Wolfgang พอดี ยังไงก็เออผู้พัฒนาเขาไม่มีเวลาทำอะไรเพิ่มอยู่แล้วนะคะ ระหว่างช่วงอีเวนต์เนี่ยก็จะมีการเปิดให้ใช้ skin พิเศษธีมคริสต์มาสบางชิ้นกันไปเลยฟรีๆ ก็มีทั้ง skin Yuletide Overcoat Yuletide Frock Jingly Top Hat Gingerbread Chest นะคะ แล้วก็ Plum Pudding Cap รวมถึงในช่วงอัปเดตเนี่ยก็ยังมีโอกาส drop กล่อง Winter's Feast บรรจุ skin ไอเทมฤดูหนาวแบบสุ่ม สี่ ชิ้นแทนการสุ่มแจก skin แบบปกติด้วย แล้วก็มีการเพิ่มอัตราการ drop skin หายากขึ้นแบบมากๆเลยด้วยนะ เพราะงั้นในช่วงนี้เลยเหมาะกับการเข้าไป เอ เอฟ เค เปิดกล่องรับ skin รายสัปดาห์มากๆเลยละค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็มีการเพิ่มของตกแต่งคริสต์มาสแบบใหม่ที่ drop จากบอสใหม่ๆเข้ามาด้วย ประกอบด้วยของบอส Celestial Champion โดยจะสุ่ม drop สองแบบจากทั้งหมด สี่ แบบหลังการฆ่าแต่ละครั้ง และพอฆ่าเสร็จเนี่ยปู่แว็กสตาฟแกก็จะโยน adornment พิเศษของปู่แกแถมมาให้เราด้วยอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็สุดท้ายนะคะคือของบอสฝาแฝดตัวใหม่ Twins of Terror ก็จะ drop ของตกแต่งคริสต์มาสเวอร์ชันของตัวเองเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้นะก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะสำหรับคนที่เคยพลาด skin จากกิจกรรม Streaming Drops ประจำอัปเดต Winter's Feast ปีที่ผ่านๆมา อย่าง Cloth Cap นะคะแล้วก็ Winter Wardrobe ในตอนนี้เนี่ยเราสามารถกลับไปไล่ซื้อเก็บได้กันผ่านหน้าร้านค้า Clay Rewards ในเว็บไซต์ของผู้พัฒนาแล้วนะคะ ส่วน skin Winter's Feast Lantern เนี่ยในตอนนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็น skin ประเภท Timeless แล้วก็มีการเอามาลงในหน้าร้านค้า Clay Rewards เหมือนกัน รวมถึงยังมีการใส่ skin กิจกรรมระดับ Royal อันเก่าๆเนี่ยลง shop มาให้ได้เลือกซื้อเพิ่มเติมกันด้วย ใครสนใจก็ลองเข้าไปในร้านค้ากันได้เนาะ Wolfgang เป็นตัวละคร เอช พี สองร้อย point ค่ากระเพาะ สองร้อย point และค่าสติ สองร้อย point มีไอเทมติดตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นดัมเบลที่รายละเอียดเนี่ยเราจะมาว่ากันทีหลังเนาะ มีพลังโจมตีอยู่ระหว่าง ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง สอง เท่าขึ้นอยู่กับร่าง เกิดวันที่ สอง ตุลาคม และมีเมนูโปรดเป็นมันฝรั่งย่างที่กินแล้วเพิ่มค่าความหิวมากกว่าปกติเป็น สี่สิบ point สำหรับระบบของตัวละคร Wolfgang ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในอัปเดตนี้เนี่ยก็ประกอบด้วย หนึ่ง ความพิเศษของตัวละคร Wolfgang จะอยู่ที่เกจค่ากำลังที่เต็ม หนึ่งร้อย point นี่แหละ ใน patch นี้เนี่ยร่างของตัวละคร Wolfgang จะไม่ได้แปรผันตามค่ากระเพาะโดยตรงอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่ในตอนนี้เนี่ยจะแปรผันตามเกจค่ากำลังที่เป็นระบบใหม่แทน โดยเราจะเริ่มเกมมาด้วยค่ากำลัง ห้าสิบ point ในร่างปกติเสมอ ร่างปกติเนี่ยคือมีค่ากำลังอยู่ระหว่าง ยี่สิบหกถึงเจ็ดสิบห้า point ร่างอ้วนมีค่ากำลังอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อย point และร่างผอมคือมีค่ากำลังอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงยี่สิบห้า point Wolfgang แต่ละร่างจะมีรูปร่างหน้าตาและความสามารถแตกต่างกันไป ค่ากำลังจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆตลอดเวลาในอัตราปกติคือ สามสิบสาม point ต่อวัน หรือประมาณ หนึ่ง point ต่อ สิบห้า วินาที โดยอัตราการลดลงเนี่ยก็จะแปรผันเป็นเร็วมากน้อยขึ้นอยู่กับค่ากระเพาะของ Wolfgang ด้วย ยิ่ง Wolfgang หิวมากหรือค่ากระเพาะน้อยมากเท่าไหร่ ค่ากำลังก็จะยิ่งลดลงเร็วมากขึ้นตามไปด้วย ขณะที่มีค่ากระเพาะอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ากำลังจะลดลง ศูนย์จุดเก้า เท่าหรือ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด point ต่อวัน หรือประมาณ หนึ่ง point ต่อ สิบหก วินาที ค่ากระเพาะระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ากำลังจะลดลง หนึ่ง เท่า หรือ สามสิบสาม point ต่อวัน หรือประมาณ หนึ่ง point ต่อ สิบห้า วินาทีอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ค่ากระเพาะระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ากำลังจะลดลง สาม เท่า หรือ เก้าสิบเก้า point ต่อวัน หรือประมาณ หนึ่ง point ต่อ ห้า วินาที ค่ากระเพาะระหว่าง หนึ่งถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ากำลังจะลดลง หก เท่า หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด point ต่อวัน หรือประมาณ หนึ่ง point ต่อ สาม วินาที และค่ากระเพาะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ากำลังจะลดลง สิบสอง เท่า หรือ สามร้อยเก้าสิบหก point ต่อวัน หรือประมาณ หนึ่ง point ต่อ สอง วินาที โดยเราสามารถเพิ่มค่ากำลังได้ผ่านการออกกำลังกายยกน้ำหนักด้วยไอเทมที่ craft ได้จากอัปเดตใหม่ พูดง่ายๆคืออยากกำยำเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายนะ ไม่ใช่เอาแต่กินกินกินอย่างเดียวนะคะ อันนี้เหมือนในชีวิตจริงเลยนะสำหรับร่างปกติเนี่ยที่เป็นร่างเริ่มต้นจะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับชายร่างกำยำทั่วไปนะคะ ไม่ได้มีโบนัสพลังโจมตีหรือว่าความเร็วเพิ่มเติมอะไร ส่วนร่างกำยำหรือว่าร่างอ้วนที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับนักมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แบบนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สอง เท่า ค่าเดียวกันตลอดเวลาที่อยู่ในร่างนี้นะคะ ไม่ได้แปรผันยิบย่อยตามค่ากระเพาะอีกต่อไปแล้ว แต่ใน patch นี้เนี่ยได้ตัดโบนัสความเร็วหรือว่า speed boost ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกไป เลยอาจจะทำให้แบบเออสายโซโล่ตีบอสเนี่ยน่าจะเซ็งไปตามๆกันเลยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนให้มันสมดุลขึ้นนั่นแหละเนาะ ส่วนความสามารถพิเศษอื่นๆของ Wolfgang ร่างอ้วนเนี่ยก็คือทั้งตัดไม้ได้เร็วกว่าปกติ จากที่ต้นไม้ใหญ่ต้องเหวี่ยงขวานถึง สิบห้า ครั้งจะเหลือแค่ สิบ ครั้งก็โค่นแล้ว ขุดหินได้เร็วกว่าปกติ จากที่ต้องเหวี่ยงพลั่ว หก ครั้งก็จะเหลือแค่ สี่ ครั้ง และทุบวัตถุและสิ่งก่อสร้างได้เร็วกว่าปกติด้วย ถ้าปกติเนี่ยกำแพงต้องทุบ สาม ครั้งก็จะเหลือแค่ สอง ครั้ง ส่วนสิ่งก่อสร้างอื่นๆเนี่ยปกติต้องทุบ สี่ ครั้งก็จะเหลือแค่ สาม ครั้งเท่านั้นเอง รวมถึงยังพายเรือได้เร็วกว่าปกติ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เคลื่อนที่ขณะแบกวัตถุหนักได้เร็วขึ้นกว่าปกติ ตัวละครทั่วไปเนี่ยจะแบกของหนักเดินได้ด้วยความเร็วแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ Wolfgang เนี่ยจะเดินได้ด้วยความเร็วถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งเพิ่มมาเยอะมากๆเลย เคลื่อนที่ขณะสะพายกระเป๋าหมูหรือสวมเสื้อเกราะหินอ่อนได้ด้วยความเร็วปกติ ไม่โดนลดความเร็วลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำให้ Wolfgang เนี่ยกลายเป็นสายแทงที่โคตรจะอึดถึกทนเลยละค่ะ เพราะว่าเสื้อเกราะหินอ่อนเนี่ยมันดูดซับ damage ได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่คนไม่นิยมใช้เนี่ยเพราะว่ามันใส่แล้ววิ่งช้าไง ก็เลยหันไปใช้ชุดเกราะความมืดแทนนะคะ ที่เออดูดซับ damage เท่ากัน แต่ว่าลดค่าสติเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะ คราวนี้เนี่ย Wolfgang ก็จะแทงได้โดยไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าสติแล้วนะ รวมถึงยังไม่เสียค่ากำลังขณะแบกวัตถุหนักและขณะนอนหลับด้วย และติดสถานะหนาวจัดและร้อนจัดช้าลง คือเพิ่มความสามารถในการทนทานต่อความหนาวความร้อนมาให้ หกสิบ point หรือเทียบง่ายๆก็เท่ากับการใส่หมวกฟางหรือว่าที่ปิดหูกระต่ายนั่นแหละสำหรับสายชอบอยู่ในร่างอ้วนตลอดเวลาเนี่ยก็พยายามรักษาค่ากระเพาะให้สูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ point ตลอดเวลา แค่นี้เนี่ยเราก็จะสามารถอยู่ในร่างอ้วนได้นานเกือบทั้งวันเลยละค่ะ จากตัวอย่างเนี่ยคือเริ่มต้นวันด้วยค่ากำลังเต็มร้อย แต่ว่าเพิ่งจะกลายเป็นร่างปกติก็ตอนเกือบจะหมดวันนี้เองค่ะ และสุดท้ายคือร่างผอมที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับคนขาดยาแบบนี้เนี่ยจะโดน debuff ลดพลังโจมตีลงเหลือคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่า หรือลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือ damage เทียบเท่ากับเวนดี้หรือว่าเวสเลยนะคะ รวมถึงยังโดน damage แรงขึ้นกว่าปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ข้อเสียอื่นๆของ Wolfgang ร่างผอมคือจะติดสถานะหนาวจัดและร้อนจัดเร็วขึ้น คือลดความสามารถในการทนทานต่อความหนาวความร้อนไปเลย หกสิบ point ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีผลขณะที่ Wolfgang สวมเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์กันหนาวกันร้อนเท่านั้นนะ เช่นถ้า Wolfgang ใส่หมวก Winter Hat ที่กันหนาว หนึ่งร้อยยี่สิบ point ก็จะลดลงเหลือแค่กันหนาว หกสิบ point เป็นต้น แต่ถ้ามาแบบตัวเปล่าเลยเนี่ยก็จะร้อนหนาวเร็วเท่ากับตัวละครอื่นๆที่ตัวเปล่าเหมือนกันเลยค่ะ ข้อสังเกตของ Wolfgang เวอร์ชันใหม่ทั้งสามร่างคือจะมีค่าต่างๆคงที่ไม่แปรผันยิบย่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่แหละ ทุกร่างจะมี เอช พี สองร้อย point ค่ากระเพาะ สองร้อย point และค่าสติ สองร้อย point เท่ากันหมด ความเร็วเท่ากันทุกร่าง รวมถึงค่ากระเพาะก็จะลดลงในอัตราปกติทุกร่างด้วยนะ มีค่า status ที่แตกต่างกันชัดๆ แค่พลังโจมตีที่เท่าเดิมในร่างปกติ เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าในร่างอ้วน และลดลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่าในร่างผอม ที่เหลือเนี่ยก็แตกต่างกันแค่ความสามารถยิบย่อยอื่นๆ ระหว่างร่างอ้วนกับร่างผอมแค่นั้นแหละ สอง แล้วก็มีเรื่องระบบค่าสติที่เปลี่ยนแปลงไป คือใน patch นี้เนี่ย Wolfgang จะเสียค่าสติเพิ่มขึ้นจากโรคกลัว monster และความมืด จากที่ปกติเนี่ยจะเสียค่าสติมากกว่าปกติแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าจะเสียค่าสติเวลาอยู่ใกล้ monster เงาหรืออยู่ท่ามกลางความมืดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดสองห้า เท่าเลยละค่ะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเราเนี่ยอยู่ใกล้เพื่อนหรือว่าผู้ติดตามเช่นสัตว์เลี้ยงก็จะลดน้อยลงเหลือลบ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ซึ่งเป็นอัตราเดียวกับตัวละครอื่น สาม Wolfgang ในตอนนี้เนี่ยมีแท็บ craft ไอเทมพิเศษเฉพาะของตัวละครแล้วนะ เป็นแท็บชื่อว่า Strongman นะคะสำหรับไอเทมที่สามารถ craft ได้ผ่านแท็บนี้ก็ประกอบด้วย Mighty Gym ยิมสำหรับออกกำลังกายเพิ่มค่ากำลังอย่างที่เคยเกริ่นเอาไว้ก่อนหน้านี้ Mighty Gym สามารถ craft ได้ด้วยบอร์ดสี่แผ่น cut stone สองก้อนและเชือก สาม ชิ้นหลังปลดล็อกด้วยเครื่อง Science Machine ตอน craft มาตั้งเนี่ยเขาจะแถมกระสอบมันฝรั่งมาให้เราด้วย สอง ถุง หลักๆ คือเขาจะให้เราเนี่ยใช้เป็นอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักเริ่มต้นสำหรับออกกำลังกายนั่นแหละสำหรับกระสอบมันฝรั่งเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถคลิกขวาถอดออกมาใช้ค้อนทุบได้หญ้าหนึ่งชิ้นและหินสองก้อน หรือใช้คทาแยกชิ้นส่วนได้หญ้าสองชิ้นและหินสามก้อนได้ วิธีการออกกำลังกายคือให้เราเนี่ยคลิกที่ยิมเพื่อเริ่มมินิเกม แถบมิเตอร์ตรงฐานยิมเนี่ยก็จะเริ่มขยับเคลื่อนที่วนซ้ายขวากลับไปกลับมา เราจะต้องคลิกเมาส์หรือว่ากด Space Bar นะคะให้ตรงจังหวะที่แถบมิเตอร์เนี่ยเคลื่อนที่ไปตรงกับแถบสีเหลืองตรงกลาง ถ้าคลิกตรงจังหวะบนแถบสีเหลืองเนี่ยก็จะเพิ่มค่ากำลัง แต่ถ้าดันคลิกผิดจังหวะไปตอนที่มิเตอร์เนี่ยอยู่บนแถบสีดำก็จะทำให้ Wolfgang เนี่ยยกพลาดเสียจังหวะไปแป๊บหนึ่งนะคะ แถมค่ากำลังก็จะไม่เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ขณะที่กำลังเล่นมินิเกมเนี่ยค่ากำลังก็จะไม่ลดลงค่ะสำหรับเซิร์ฟ multi เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเซิร์ฟ lag แล้วเราจะกดพลาดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าขณะที่เล่นมินิเกมนี้เนี่ยระบบจะคำนวณจากฝั่งคอมผู้เล่นเพียวๆเลย ถ้าอยากเลิกกลางคันก็สามารถคลิกขวาออกจากยิมได้ตลอด เมื่อออกกำลังกายจนค่ากำลังเนี่ยครบ หนึ่งร้อย point แล้วตัวละครจะถูกเด้งออกจากยิมโดยอัตโนมัติ การเพิ่มค่ากำลังไล่จากศูนย์ไปถึง หนึ่งร้อย point ด้วยอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักระดับเริ่มต้นแบบนี้นะคะ จะต้องคลิกตรงจังหวะให้ครบ หกสิบ ครั้ง ซึ่งใช้เวลาประมาณ แปดสิบ วินาที และเผาผลาญค่ากระเพาะไปประมาณ สี่สิบห้า point อย่างที่บอกว่ากระสอบมันฝรั่งเนี่ยเป็นอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักเริ่มต้น คือมีประสิทธิภาพต่ำมากนั่นเองนะคะ หนึ่งถุงจะมีน้ำหนักแค่ หนึ่ง กิโล รวม สอง ถุงก็ สอง กิโล เราสามารถโหลดอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักใส่ในยิมได้สูงสุดแค่ สอง ชิ้นต่อครั้ง ซึ่งน้ำหนักรวมเนี่ยมีผลต่อประสิทธิภาพการเพิ่มค่ากำลัง ยิ่งหนักมากก็ยิ่งเพิ่มค่ากำลังได้เร็วมากขึ้นตามไปด้วย เราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักเป็นอย่างอื่นที่ดีกว่านี้แทนได้นะคะ นอกจากกระสอบมันฝรั่งเนี่ยก็คือวัตถุหนักทั่วไปเช่น Knobbly Tree Nut ก้อนหินที่ถล่มในถ้ำอะไรแบบนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สอง กิโล รูปปั้นทุกชนิดยกเว้นรูปปั้นบอสและพืชยักษ์เน่าจะมีน้ำหนัก สาม กิโล รูปปั้นบอสรวมถึง Moon Figure และพืชยักษ์มีน้ำหนัก สี่ กิโล เราจะเอามาใส่ผสมกันยังไงก็ได้ พยายามให้ได้น้ำหนักรวมเนี่ยมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นช่วงต้นเกมที่ตัวเลือกไม่ได้เยอะเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ ยังไงก็ออกกำลังกายได้ค่ากำลังเต็มร้อยเหมือนกันหมดนะคะ แค่น้ำหนักเบาจะใช้เวลานานกว่าแค่นั้นเอง สังเกตว่ายิ่งยิมมีน้ำหนักรวมมากเท่าไหร่แถบตรงกลางก็จะยิ่งขยายใหญ่มากขึ้น แปลว่าก็ยิ่งทำให้คลิกตรงจังหวะเพื่อเพิ่มค่ากำลังได้ง่ายขึ้นนั่นเองสำหรับยิมน้ำหนักรวม สองถึงสาม กิโลเราจะได้ค่ากำลัง หนึ่งจุดหกหกเจ็ด point ต่อการคลิกตรงจังหวะหนึ่งครั้ง ยิมน้ำหนัก สี่ กิโลจะมีแถบใหม่สีเหลืองสะท้อนแสงเล็กๆเพิ่มเข้ามาตรงกลาง ถ้าเราคลิกตรงจังหวะบนแถบพิเศษนี้จะได้ค่ากำลังทีละ สามจุดสามสาม point เลยละค่ะ ยิมน้ำหนัก ห้า และ หก กิโลจะแตกต่างกันแค่แถบสีเหลืองสะท้อนแสงตรงกลาง จะขยายใหญ่มากขึ้นให้คลิกตรงจังหวะง่ายขึ้นไปอีก และยิมที่มีน้ำหนัก เจ็ด กิโลจะพิเศษมากตรงที่ว่าแถบสีเหลืองอันเดิมที่เพิ่มค่ากำลังแค่ หนึ่ง จุดหกหกเจ็ด point ต่อคลิก จะหายไปเลยนะคะ เหลือแค่แถบสีเหลืองสะท้อนแสงแล้วก็แถบสีขาวตรงกลางอันใหม่ ที่เพิ่มค่ากำลังมากถึง หกจุดหกหกเจ็ด point ต่อคลิกเลยละค่ะ แล้วก็ยิมขั้นสุดท้ายจริงๆที่มีน้ำหนัก แปด กิโล จะเพิ่มแถบสีขาวตรงกลางให้กว้างขึ้นไปอีกให้คลิกง่ายแบบที่สุดใน สาม โลกแล้วอะสำหรับผู้เล่นต้นเกมนะคะ ถ้าอยากอัปเกรดยิมเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็สามารถรีบหา terrarium spawn บอส Eye of Terror ออกมาสู้เพื่อเอาภาพร่างรูปปั้นบอสเนี่ยมา craft เป็นรูปปั้นบอสน้ำหนัก สี่ กิโลตั้งแต่ต้นเกมได้เลยนะคะสำหรับคนที่รีบอะนะบอสตัวอื่นที่เจอได้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์มากกว่า แล้วก็เป็น fight ยาวด้วยบอส Eye of Terror เนี่ยน่าจะสู้สบายแล้วก็จบไวที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะนะแถมยังเป็นตัวละคร Wolfgang ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะว่าตัวเนี่ยมันเก่งแล้วก็สู้เร็วมากๆอยู่แล้วด้วยนะคะ ถ้าจะห่วงว่า Wolfgang จะสู้ไม่ได้เนี่ยอันนี้ห่วงบอสก่อนดีกว่าน่าสงสารมากเลยนะคะ แต่จริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเร่งขนาดนั้นก็ได้นะ ถ้าแบบเออไม่ได้ทำ speedrun อะไร หรือสายรักสงบก็อาจจะใช้วิธีการปลูกพืชตามสูตรสำเร็จเพื่อให้รีบได้พืชยักษ์มาอัปเกรดยิมแทนก็ได้ ถ้าเอาแบบง่ายๆเนี่ยก็เช่นปลูกมันฝรั่งคู่กับมะเขือเทศอย่างละสี่บนแปลงหนึ่งแปลง ก็จะได้ไม่ต้องดูแลเรื่องค่าสารอาหารอะไรมากนะคะ แล้วก็มันฝรั่งเนี่ยยังเอาไปใช้เป็นอาหารประทังหิวชั้นดีให้กับ Wolfgang ได้ด้วย แต่จริงๆเนี่ยคนที่เลือกเล่นตัวละคร Wolfgang แต่แรกไม่น่าจะมีใครเป็นสายรักสงบอยู่แล้วนะ จริงไหมส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะไป way แรกหมดอะโรสว่านะ เออแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถสร้างยิมบนเรือเป็นยิมเคลื่อนที่บนน้ำได้ด้วยนะ ในเมื่อ patch ใหม่เนี่ย Wolfgang ร่างอ้วนเนี่ยได้ buff พายเรือเร็วขึ้นแล้วด้วยนะคะ แค่เราเนี่ยมีไม้พาย Driftwood Oar ก็แล่นได้เร็วกว่าใบเรือปกติแล้วอะทำให้ Wolfgang เนี่ยสามารถเดินทางด้วยเรือได้อย่างสะดวกสบายขึ้นมากๆ แถมยังบริหารค่ากำลังได้ตลอดเวลาอีกต่างหาก แต่ก็อย่างที่บอกแยบๆเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าข้อเสียของการใช้งานยิมคือการออกกำลังกายเนี่ยจะเผาผลาญค่ากระเพาะหนักมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราออกกำลังกายด้วยน้ำหนักที่มากขึ้น ก็จะยิ่งลดค่ากระเพาะเยอะมากขึ้นตามไปด้วย ยิมน้ำหนัก สองถึงสาม กิโลจะลดค่ากระเพาะ สี่ เท่า ยิมน้ำหนักรวม สี่ถึงหก กิโลจะลดค่ากระเพาะ สิบสอง เท่า และยิมน้ำหนักรวม เจ็ดถึงแปด กิโลจะลดค่ากระเพาะมากถึง ยี่สิบแปด เท่าเลยละค่ะ แต่ข้อเสียตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถลดได้ด้วยการสวมใส่ Belt of Hunger ขณะออกกำลังกาย โดยสรุปแล้วเนี่ย Wolfgang ใน patch นี้การจะทำให้ Wolfgang อยู่ในร่างอ้วนได้ตลอดทั้งวัน สมมุติว่าถ้าเรารักษาค่ากระเพาะให้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ point ตลอดเวลา จะต้องเล่นยิมวันละ สอง ครั้ง รวมเวลาประมาณ ยี่สิบสาม วินาทีต่อวัน และใช้ค่ากระเพาะรวมต่อวันจากการเล่นยิมประมาณ หนึ่งร้อย point ถ้ารอบแรกของวันเนี่ยเล่นจนค่ากำลังเต็มไปแล้ว กว่าจะถึงรอบสองก็ปาเข้าไปเกือบหมดวันเลยละค่ะ แล้วก็จากการทดลองคือกินอาหารเพิ่มค่ากระเพาะ สามสิบเจ็ดจุดห้า point ประมาณ เก้า ชิ้นตลอดวัน แต่ถ้าเป็นการรักษา Wolfgang ร่างอ้วนอยู่แล้ว ให้อยู่ในร่างอ้วนต่อไปได้ตลอดทั้งวันก็จะเล่นยิมแค่วันละครั้งก็เพียงพอแล้ว ซึ่งตกแค่วันละ ห้า วินาทีเท่านั้นเอง ใช้ค่ากระเพาะจากการเล่นยิมเนี่ยวันละประมาณ ยี่สิบสอง point และจากการทดลองคือกินอาหารเพิ่มค่ากระเพาะ สามสิบเจ็ดจุดห้า point ประมาณ สาม ชิ้น ซึ่งเทียบกับ patch เก่าที่การจะคงร่างอ้วนค่า status สูงสุดเอาไว้ได้คือต้องใช้ค่ากระเพาะมากกว่า สองร้อย point ต่อวันแล้วเนี่ยถือว่าผลาญอาหารน้อยลงเยอะเลยนะคะ แต่ประเด็นคือถึงเราจะเล่น Wolfgang ก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องอยู่ในร่างอ้วนตลอดเวลาไงใช่ไหม มันไม่ได้จำเป็นในทุกสถานการณ์นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ร่างอ้วนเฉพาะตอนที่วางแผนไปสู้บอส ถล่มรังแมงมุมตอนหมาป่าบุก หรือว่าตอนที่ต้องทำงานนู่นนี่ต้องขนของหนักอะไรทำนองนี้ก็พอแล้ว เวลาจัดบ้านทำอาหารอยู่ในฐานหรือว่าไม่ได้มี fight อะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในร่างปกติหรือว่าร่างผอมก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร ไม่เปลืองอาหารด้วยนะคะ penalty ลดค่ากระเพาะเร็วเนี่ยก็ไม่มี แล้วไอเทมต่อไปที่สามารถ craft ได้เนี่ยก็คือดัมเบลนั่นเองนะคะ ดัมเบลยกน้ำหนักเนี่ยสามารถ craft ได้ด้วยก้อนหินสี่ก้อนและกิ่งไม้หนึ่งชิ้น มีไว้สำหรับใช้ออกกำลังกายเพิ่มค่ากำลังแบบพกพา คืออย่างยิมเนี่ยมันพกไปไหนมาไหนไม่ได้ตั้งแล้วตั้งเลยใช่ไหมอันนี้เนี่ยเลยเหมือนเป็นยิมแบบพกพาเลยก็ได้นะคะ เอาไว้ใช้เพิ่มค่ากำลังระหว่างเดินทางไปไหนมาไหน การใช้งานดัมเบลในแต่ละร่างเนี่ยจะมีอัตราการเพิ่มค่ากำลังไม่เท่ากัน การใช้งานในร่างผอมจะเพิ่มค่ากำลัง ศูนย์จุดเก้าสามเจ็ดห้า point ต่อครั้ง ร่างปกติและร่างอ้วนจะเพิ่มค่ากำลัง ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า point ต่อครั้ง แต่ว่าเราเนี่ยจะใช้ไปด้วยวิ่งไปด้วยไม่ได้นะ ขณะใช้งานเนี่ยจะต้องยืนอยู่กับที่เท่านั้นนะคะ และค่ากำลังจะไม่ลดลงขณะใช้งาน ความแตกต่างจากยิมคือใช้แล้วจะไม่เสียค่ากระเพาะ กินเวลาการใช้งานนานกว่าการเล่นยิม และมีจำนวนครั้งการใช้งานจำกัด หนึ่งร้อย ครั้งก่อนที่มันจะพังหายไป ถ้าเริ่มเล่นตั้งแต่ค่ากำลังศูนย์เนี่ยดัมเบลธรรมดาจะให้ค่ากำลังได้สูงสุดแค่ แปดสิบหก point ก่อนจะพัง ใช้เวลารวมประมาณเออแปดสิบเจ็ด วินาที ถ้านับเฉพาะการใช้งานเพื่อให้ Wolfgang ร่างอ้วนใช้รักษาระดับร่างอ้วนให้คงต่อไปเรื่อยๆ จะใช้งานได้หนึ่งรอบครึ่ง นอกจากจะใช้เป็นอุปกรณ์เพิ่มค่ากำลังได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้เป็นอาวุธประชิด damage ยี่สิบเจ็ด point ได้ ซึ่งตอนใช้โจมตีเนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติเพิ่มค่ากำลังเหมือนกันด้วยนะ รวมถึงในร่างอ้วนก็ยังสามารถคลิกขวาขว้างดัมเบลโขกหัวชาวบ้านเป็นอาวุธตีไกลได้ด้วยอย่าง cool เลย เอาไปใช้ขว้างพวกสัตว์หนีไวๆอย่างนก กระต่ายมาทำเป็นอาหารกินในช่วงต้นเกมได้ดีเลยละค่ะ ประเด็นคือถ้าขว้างเนี่ยมันทำ damage แบบ เอ โอ อี ด้วยไง แค่คิดเนี่ยก็มันมือแล้วว่า สำหรับวิธีการขว้างโจมตีเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้กดคีย์ลัดโจมตีอัตโนมัติเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเกมเนี่ยมันจะเออไม่คำนวณระยะที่โจมตีโดนให้เราด้วย มันจะขว้างไปตรงจุดที่ศัตรูอยู่เอาดื้อๆเลยนะคะ ซึ่งมันมักจะไม่โดน เพราะว่าศัตรูเนี่ยมันเคลื่อนไหวตามเราตลอดอยู่แล้วใช่ไหมควรใช้วิธีการกะจังหวะคลิกขว้างแบบเผื่อระยะล่วงหน้าสักหน่อยนึง หรือว่าจะกดคลิกขว้างใต้เท้าของเราเลยก็ได้นะคะ มันก็จะพอดีกับตอนจังหวะที่ศัตรูเนี่ยเดินมาถึงเราพอดี แต่การจะใช้ดัมเบลโจมตีเนี่ยจะเสียจำนวนครั้งการใช้งานไปรวดเดียว สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แสดงว่าดัมเบลหนึ่งอันเราจะใช้โจมตีได้รวม สิบ ครั้งนั่นเองค่ะ Golden Dumbbell หรือว่าดัมเบลทองเนี่ยสามารถ craft ได้ด้วยทอง สอง ก้อน cut stone สอง ก้อน และกิ่งไม้ สอง ชิ้นหลังปลดล็อกผ่านเครื่อง Science Machine โดยเป็นดัมเบลเวอร์ชันอัปเกรดที่ใช้เพิ่มค่ากำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สังเกตตรงค่ากำลังนี่คือแบบขึ้นเร็วกว่าเดิมไปอีกนะคะ การใช้งานในร่างผอมจะเพิ่มค่ากำลัง หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า point ต่อครั้ง ร่างปกติจะเพิ่มขึ้น ศูน ย์จุดเก้าสามเจ็ดห้า point ต่อครั้ง และร่างอ้วนจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า point ต่อครั้ง แถมยังใช้งานได้หลายครั้งมากขึ้นเป็น สองร้อย ครั้งเลยละค่ะ จากค่ากำลังศูนย์เนี่ยดัมเบลทองสามารถเพิ่มค่ากำลังรวมกันได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า point ทำให้ Wolfgang เนี่ยเป็นร่างอ้วนได้ถึง สอง รอบเลยละค่ะ ใช้เวลารวม สอง รอบประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วินาที การเพิ่มค่ากำลังจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย point หนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยแปด วินาที ถ้านับเฉพาะการใช้งานเพื่อให้ Wolfgang ร่างอ้วนใช้รักษาระดับร่างอ้วนให้คงต่อไปเรื่อยๆ จะใช้งานได้ สอง รอบครึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมว่าเราสามารถใช้เป็นอาวุธประชิดได้ แต่อันนี้เนี่ยมี damage สูงกว่าเป็น สี่สิบ point และในร่างอ้วนก็สามารถขว้างดัมเบลโขกหัวชาวบ้านเป็นอาวุธตีไกลได้เหมือนเดิม แต่ว่าดัมเบลทองจะเสียจำนวนครั้งการใช้งานลดลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการใช้โจมตีหนึ่งครั้ง ก็แสดงว่าเราเนี่ยจะใช้โจมตีได้รวม ยี่สิบ ครั้งนั่นเองค่ะ และสุดท้ายคือ Gembell ดัมเบลเพชรที่สามารถ craft ได้ด้วยอัญมณีสีม่วงหนึ่งก้อน cut stone สองก้อน และกิ่งไม้สองชิ้น หลังปลดล็อกผ่านเครื่อง Prestidigitator อันนี้เนี่ยก็เป็นดัมเบลเวอร์ชันอัปเกรดของอัปเกรดสูงขึ้นไปอีกนะคะ ที่ทั้งใช้เพิ่มค่ากำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นของมากขึ้นไปอีก ค่ากำลังนี่คือขึ้นเร็วปรี๊ดๆเลยนะ การใช้งานในร่างผอม ร่างปกติและร่างอ้วนจะเพิ่มค่ากำลัง หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า point ต่อครั้ง การใช้เพิ่มค่ากำลังเป็นร่างอ้วนและคงร่างอ้วนเอาไว้ตลอดทั้งวันจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาทีต่อวัน แต่มีจำนวนครั้งการใช้งาน สองร้อย ครั้งเท่ากับดัมเบลทอง จากค่ากำลังศูนย์ดัมเบลเพชรสามารถเพิ่มค่ากำลังรวมกันได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง point ทำให้ Wolfgang เนี่ยเป็นร่างอ้วนได้ถึง สาม รอบครึ่งเลยละค่ะ รอบสุดท้ายเนี่ยจะได้ถึงแค่ร่างปกติ ใช้เวลารวม สาม รอบครึ่งประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วินาที การเพิ่มค่ากำลังจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย point หนึ่งรอบจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ วินาที ถ้านับเฉพาะการใช้งานเพื่อให้ Wolfgang ร่างอ้วนใช้รักษาระดับร่างอ้วนให้คงต่อไปเรื่อยๆ จะใช้งานได้ถึง สิบห้า รอบครึ่งเลยละค่ะ แปลว่าถ้าเราพอจะ afford ได้เนี่ยคือจะคุ้มมากๆเลยนะ คือเราเนี่ยจะสามารถคงร่างอ้วนได้ตลอดเวลาเป็นเวลามากกว่า สิบห้า วัน โดยไม่ต้องพึ่งยิมเลยนะคะ ถ้าเราเออรักษาระดับค่ากระเพาะให้มันสูงอยู่ตลอดเวลานะ เราสามารถใช้เป็นอาวุธประชิด damage ห้าสิบเก้า point ได้ และในร่างอ้วนก็สามารถขว้างดัมเบลโขกหัวชาวบ้านเป็นอาวุธตีไกลได้เหมือนเดิม ดัมเบลเพชรก็จะเสียจำนวนครั้งการใช้งาน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการใช้โจมตีหนึ่งครั้ง และใช้โจมตีได้รวม ยี่สิบ ครั้งเท่ากับดัมเบลทอง และสุดท้ายก่อนจากกันไปนะคะ ทางผู้พัฒนาก็ได้มีการเกริ่นถึงอัปเดตต่อไปเอาไว้ด้วยนะว่าเจอกันแน่นอนกับอีเวนต์ Year of the Catcoon หรือว่าอีเวนต์ปีแมวนะคะ ก็รอชมไปพร้อมๆกันได้เลยว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แต่ในฐานะที่เป็นทาสแมวนี่คือแบบเออตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะ สุดท้ายแล้วจริงๆนะคะโรสจะทิ้งลิงก์รับ point ฟรีเอาไว้ให้ใต้คลิปนะ เหมือนเดิมว่าถ้าไม่มีแสดงว่าลืมนะคะ ยังไงก็ฝากเตือนกันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี คุณคริสตี้นะคะ ที่ donate มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปรวม สองร้อยสี่สิบ บาทด้วยนะ ก็ยินดีมากๆเลยที่ช่วยให้เล่นเกมได้สนุกมากขึ้นนะคะ ต่อไปเนี่ยอันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยเหมือนกัน ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนท่านใหม่ ประกอบด้วยคุณเนลเนมแฮชแท็กแล้วก็คุณคิกนะคะ ที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกระดับผู้ช่วยปลูกกุหลาบกันด้วยนะ ก็ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมว่าถ้าตกหล่นรายชื่อ member ท่านไหนไปก็สามารถพิมพ์แจ้งใต้คลิปหรือว่า inbox เพจมาแจ้งได้ตลอดเลยนะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งค่ะ